hellhounds รู้ตัวว่าตำรวจตามหาเขาอยู่ hellhounds เลยรีบขับรถหนีตำรวจทันทีเลย ซึ่งตำรวจก็ได้เปิดไซเรน พร้อมไล่ hellhounds วิ่งเลย hellhounds วิ่งไปหาส้นตีนแม่มึงไปแอนดี้บอก ตัดภาพมายังที่ hellhounds ได้มีรถแทรกเตอร์คันหนึ่งที่ขับรถช้าๆขวางเขาไว้ ซึ่งตำรวจนั้นใกล้จะมาถึง hellhounds แล้ว ซึ่ง hellhounds สามารถขับรถแซงหน้ารถแทรกเตอร์ได้จึงหนีตำรวจไปได้ทัน แต่หลังจากนั้นก็มีตำรวจนายหนึ่งที่มาจอดขวางหน้าไม่ให้ hellhounds ไปไหน ซึ่ง hellhounds ก็เลี้ยวขวาไปยังถนนออฟโรดแล้วหนีตำรวจมาได้ ซึ่งตำรวจได้บอกนายอำเภอว่าผู้ที่ทำกระทำผิดกำลังไปยังถนนทางด่วน 99 นายอำเภอบอกรับทราบ ตัดภาพมายังที่ hellhounds ข้างหน้านั้นเป็นรถ10ล้อสนิมเคอะได้ขับสวนมากับ hellhounds ซึ่งรถ10ล้อคันนั้นก็ได้ชนกับตำรวจนายหนึ่งเข้าอย่างจัง ซึ่งทำให้ตำรวจคนนั้นได้รับความเสียหายและพังในที่สุด